สนับสนุนโดย Singha Corporation
คุณผู้ชมครับใช้ เจ อาร์ Pass มันก็สะดวกแบบนี้นะครับซื้อมาราคาเป็นหมื่นจริงๆแล้วถ้าอยู่ในโตเกียวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่มากนัก ใช้ในต่างจังหวัดเนี่ยจะคุ้มมากกว่านะครับเพราะว่าไปโตเกียวไปโอซาก้าไปเกียวโตเนี่ยโอ้โหแค่นี้มันก็คุ้มแล้วนะครับผมนั่งยามาโนเตะไลน์สายสีเขียวมาลงที่ชิมบาชินะครับที่นี่ มีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสถานีรถไฟเกี่ยวข้องกับการเดินสายรถไฟสายแรกของทางญี่ปุ่นนะครับซึ่งวันนี้มีการทำตลาดนัด หนังสือ โอ้โห มีหนังสือเก่าๆหนังสือโบราณมากมายนะครับมาขายเรียกได้ว่าอาจจะเป็นสนามหลวงเป็นอะไรแบบนี้ ของแบบนี้นะครับของของญี่ปุ่นเนี่ยพอถึงเวลาที่เขาจะเลหลังหรือว่าจะขายเป็นของมือสองเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่แพงมากนักเพราะว่าประเทศเขาเป็นประเทศที่มีพื้นที่ในการเก็บของค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นสมบัติที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ให้คนอื่นชมนั้นก็น่าจะดีกว่า ว้าว เขามีรูปรถไฟสายประวัติศาสตร์ด้วย ตรงเนี้ยเนี่ยมีอ่านี่ครับ มีตัวรถไฟสายประวัติศาสตร์ซึ่งเริ่มขึ้นในชิมบาชิ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า รถไฟแบบนี้ ในบ้านเรายังมีอยู่หรือเปล่า แต่เป็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ เป็นต้นฉบับเป็นต้นแบบของการมีรถไฟในประเทศไทยตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า คนญี่ปุ่นเนี่ย เขาไปดูงานรถไฟที่เมืองไทยเขาบอกว่าหลายอย่างที่ของเขาเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ไปแล้วแต่เมืองไทยยังสามารถที่จะใช้งานได้อยู่ก็ถือได้ว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของคำชมหรืออะไรก็ตาม วันนี้เราไม่ได้มาที่ชิมบาชิเป็นหลักนะครับเราต้องการมาแวะเพื่อที่จะต่อสายรถไฟไร้คนขับยูริกาโมเมะเพื่อจะพาคุณผู้ชมไปยังมิไรกัง พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ของทางญี่ปุ่นเขาซึ่งอยู่ที่ฝั่งโอเดบะ ตามไปดูกันนะครับว่าที่สุดเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เรื่องราวของอวกาศ ที่นี่เขามีคนเอเชียคนแรกไม่ใช่คนยุโรปนะครับที่สามารถที่จะขึ้นไปบนยานอวกาศร่วมกับทางสหรัฐอเมริกาไปดูความก้าวหน้าทางด้านดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์ของเขากันครับ
จากยูริกาโมเมะนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางมาจากสถานีรถไฟฟูเนะโนกากะคูกันมาประมาณห้านาทีนะครับก็มาถึง พิพิธภัณฑ์มิไรกันเป็นเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์มีทั้งเรื่องของพลังงานมีทั้งเรื่องของเทคโนโลยีมีทั้งเรื่องของชีวิตที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่นำเสนอแล้วก็ให้ได้เห็นเท่านั้นนะครับเพราะว่าพิพิธภัณฑ์ที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตโดยสถานที่แห่งนี้นั้นเน้นย้ำเรื่องของการจับต้องได้เข้าไปสัมผัสเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ต้องบอกอีกนิดนึงนะครับว่าความรู้ที่ได้ส่วนหนึ่งมาจากพนักงานที่เขาคอยให้ความรู้กันอย่างเข้มข้นรวมไปถึงคนที่เป็นผู้สูงอายุที่เขาเกษียณอายุราชการแล้วแต่เขามีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เขาก็จะมาให้คำแนะนำแล้วก็มาบอกเล่าประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีข้างในมีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่พิพิธภัณฑ์ที่นี่ไม่ได้เป็นของที่เฉพาะสำหรับเด็กมีสำหรับผู้ใหญ่และคนทั่วไปสามารถที่จะชมได้เรื่องราวในวันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าใครที่ชื่นชอบนวัตกรรมใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของการค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์พลาดไม่ได้ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่มิไรกังในย่านเมืองใหม่โอไดบะซึ่งเกิดขึ้นจากการถมทะเลนะครับ เมื่อพูดถึงพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่มีนักวิจัยจากหลายๆคนทั่วโลกเข้ามาเยี่ยมชมแล้วคงจะหนีไม่พ้นชื่อของมิไรกังแห่งนี้ซึ่งอยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ มิไรกังนั้นอยู่ในพื้นที่ที่ห่างออกมาจากศูนย์กลางของโตเกียวสักหน่อยนะครับแต่ว่าที่นี่ก็เต็มไปด้วย อาคารสถานที่ที่น่าสนใจมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์เทพีแห่งเสรีภาพจำลองไม่ว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์ฟูจิทีวีรวมไปถึงพื้นที่ที่ทันสมัยต่างๆมากมายเกิดขึ้นอยู่ในบริเวณนี้ย้ำอีกครั้งว่าที่นี่ก็คือโอไดบะนะครับ คุณผู้ชมครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ดอกเตอร์มาโมรุโมรินั้นเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับซึ่งเขาเป็นอดีตนักบินอวกาศคนแรกของญี่ปุ่นที่ร่วมเดินทางไปกับกระสวยอวกาศขององค์การนาซา มิวเซียมแห่งนี้เป็นมิวเซียมวิทยาศาสตร์แนวใหม่ที่มีการเชื่อมโยงระหว่างคนกับนวัตกรรมใหม่ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเนื่องจากประกอบไปด้วยนิทรรศการที่โชว์งานเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่น่าดึงดูดใจมากกว่า สองร้อย รายการโดยโชว์ต่างๆก็ถูกจัดออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนั้นอาจจะเรียกได้ว่าไม่แพงเลยนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราได้เข้าไปสัมผัสผู้ใหญ่เสียค่าเข้าชมประมาณ ห้าร้อย เยนหรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เด็กที่อายุประมาณ สิบแปด ปีลงมาก็เสียค่าเข้าชมประมาณ สามร้อย เยนหรือประมาณ เก้าสิบ บาทเด็กที่อายุน้อยกว่า หก ขวบนะครับก็เข้าฟรีนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ชั้นสามก่อนนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ในอนาคตแล้วก็เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสังคมก่อนที่จะเข้าไปคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าที่นี่เปิดโอกาสให้คนตาบอดเด็กผู้สูงอายุเข้ามาสัมผัสกับเรื่องราวที่นี่ด้วยซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีเพราะว่าผู้พิการก็เป็นอีกหนึ่งผู้คนในสังคมที่เขาควรจะมีโอกาสในการที่จะเข้าไปสัมผัสทุกเรื่องราวซึ่งเป็นสิ่งพื้นฐานของแต่ละเมืองที่เขามีเอาไว้ให้ครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นนี้ก็คือพาโรนะครับซึ่งมีการนำแสดงออกมาในหลายที่มากขึ้นในหลายๆงานแล้วนะครับแต่ถามว่าเขายังคงเป็นดาราของที่นี่เพราะว่ามันเหมือนกับ เอ่อถ้าเป็นเด็กๆนั้นก็จะมีตุ๊กตาเอาไว้เล่นเป็นเพื่อนเล่นนะครับแต่สำหรับผู้ใหญ่ในประเทศที่เรียกได้ว่าค่าแรงสูง เรื่องของคนที่มีจำนวนไม่มากนัก เจ้าตุ๊กตาพาโรตัวนี้มันก็เหมือนกับเป็นแมวน้ำที่เป็นเพื่อนเล่นในการที่จะบำบัดจิตใจให้กับผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับซึ่งก็ออกแบบโดยทาคาโมริ ชิบาตะจากสำนักวิจัยญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ
ลูบหัวมัน อ่า เดี๋ยวเกาคางมันก็ได้นะครับเกาคางมันก็จะชอบ เกาคางเหมือนจะเคลิ้มให้ดูเห็นไหม อ่าเคลิ้มเห็นไหมครับเนี่ย
ลองดูเนี่ยผมชอบที่เนี่ยพิพิธภัณฑ์สัมผัสได้ ไม่ได้ใส่กล่องไว้เฉยใช่ไหมสัมผัสได้จับตรงนู้นก็ได้
คุณผู้ชมครับที่เห็นนี้ก็คือการสาธิตระบบการทำงานของ superconductor หรือว่าสารกึ่งตัวนำนะครับ superconductor นั้นไม่ธรรมดานะครับอธิบายง่ายๆก็คือว่ามันใช้ความสามารถในการผลักแล้วก็เหนี่ยวนำซึ่งไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังงานจากน้ำมันมาเป็นตัวเริ่มต้นจากนั้นพลังงานที่มีอยู่อย่างเหลือเชื่อนะครับก็ทำให้มันสามารถที่จะวิ่งได้โดยไม่ต้องอาศัยพลังงานอื่นๆเข้าไปเพิ่มเติมที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คงจะเป็นระบบรถไฟสมัยใหม่หรือบางคนอาจจะได้ยินชื่อว่าเป็น Maglev ที่ล้อนั้นไม่ติดกับรางแต่ก็จะมีแรงผลักและก็แรงดันอย่างมหาศาลนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเครื่องมือที่สุดยอดนะครับดูแล้วเป็นเรื่องของกลไกเป็น mechanic ธรรมดาแต่มันเป็นการอธิบายให้กับคนรุ่นใหม่ๆได้เข้าใจนะครับว่าเจ้ารหัส ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นสัญญาณของคอมพิวเตอร์นั้นแท้ที่จริงมันเริ่มต้นมาจากตรงนี้ครับ บางคนอาจจะยังนึกไม่ค่อยออกนะครับว่าคอมพิวเตอร์ที่เราสื่อสารกันในแบบนี้จากไบต์เป็นบิตจากเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเมื่อก่อนกว่าที่หน่วยความจำจะมีประสิทธิภาพจะมีขนาดเล็กลงการคำนวณแต่ละเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือมันต้องใหญ่โตถึงขนาดนี้แหละครับ
การทำงานของคอมพิวเตอร์ในแบบที่เป็นกลไกที่เป็นการจำลองการคิดของมันนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีข้อมูลมีต่างๆมากมาย แต่ว่ารหัสทั้งหมดเนี่ยมันวิ่งโดยการใช้ศูนย์แล้วก็หนึ่ง สีขาวเนี่ยเขาใช้แทนศูนย์ แล้วก็สีดำเนี่ยเขาใช้แทนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาเราส่งสัญญาณส่งรหัสออกไปเนี่ย ส่งอะไรไปก็ตามเนี่ยมันก็จะถอดรหัสเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง และพอขากลับก็รับเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็มาแปลกันอีกทีหนึ่งว่าไอ้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเนี่ยมันหมายถึงอะไร ทั้งข้อมูลภาพแล้วก็ข้อมูลเสียง เวลาเราใส่ลูกบอลลงไปเนี่ยตามสิ่งที่เขาได้ encode ก็คือการให้ข้อมูลไปอ่ะแล้วไปผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย หรือจะผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือว่าตัวเชื่อมโยงทั้งหลายเนี่ยเวลามันรับออกมาเนี่ย ก็จะออกมาเป็นตัว Q แบบนี้ ถ้าเราไปเรียงตัวลูกบอลขาวแล้วก็ดำให้ออกมาเป็นตัว A เดี๋ยวก็จะออกมาเป็นตัว A
คุณผู้ชมครับ museum แห่งนี้เรียกได้ว่าเป็น museum ที่ประกอบไปด้วยหลากหลายองค์ประกอบที่น่าสนใจเป็น Hand on Museum เป็น museum ที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าจุดเริ่มต้นของเขา มีหัวใจหลักๆ ก็คือว่านำเสนอเรื่องราวของนวัตกรรมสมัยใหม่ ที่นำไปสู่อนาคตที่สามารถที่จะใช้งานได้ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันต้องเป็น Hand on นะครับ เกือบทุกสิ่งเกือบทุกอย่าง เราจะไม่ได้เห็นแค่บอร์ด ไม่ได้เห็นแค่ไฟ หรือไม่ได้เห็นแค่รูปร่างของมันเท่านั้น เรายังสามารถที่จะเข้าไปหยิบจับ สัมผัส หรือว่าสำรวจ แม้แต่การจำลองตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปทำหน้าที่ใดๆก็ตามในเครื่องมืออันนั้น จะจำลองตัวเองเป็นแพทย์ จะจำลองตัวเองเป็นคนขับรถ เราก็สามารถที่จะได้สัมผัสถึงนวัตกรรมใหม่ๆได้ แล้วที่สำคัญก็คือว่ามันย้อนกลับมาเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่ใกล้ตัวกับบ้านเรามากขึ้นมากขึ้นหลายเรื่องแล้วล่ะครับ ผมเดินทางไปที่นี่บ่อย และก็หลายๆ ครั้ง นึกไม่ออกว่ามันจะกลายเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมที่เป็นพาณิชย์ได้อย่างไร แต่วันนี้เริ่มที่จะเห็นมากขึ้นแล้ว คุณผู้ชมครับ การเดินทางไปยังต่างประเทศหลายคนก็อาจจะสนใจที่จะไปช้อปปิ้ง หรือว่าไปหาสถานที่ตามคู่มือ หรือว่าตามหนังสือที่มีการแนะนำแต่ว่าลองไปดู museum ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักหน่อย แต่ว่าในต่างประเทศค่าใช้จ่ายในการเข้า museum นั้นถือว่าถูกมาก แต่ว่าคุณค่าที่เราได้มหาศาล ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเดินทางไปต่างประเทศก็เหมือนกับทัศนศึกษาในวัยเด็ก เพียงแต่ว่าเราจะหาแง่มุมที่มีคุณค่ามีประโยชน์จากการที่เราได้พักผ่อนในวันนั้นอย่างไร วันนี้นักเดินทางลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ สนับสนุนการเดินทางโดย Golden Discovery Express